สวัสดีค่ะนี่ค่ะวันนี้จะมาแบ่งปันนะคะห้าสิ่งที่เป็นความเชื่อด้านดีนำพาเราประสบความสำเร็จนะคะคุณน้ำผึ้งต้องบอกว่าคุณน้ำผึ้งเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการได้รู้จากคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันคุณจิตาคุณน้ำผึ้งเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการได้รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะต้องบอกว่าตั้งแต่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูดเนี่ยชีวิตเรามันเปลี่ยนไปทุกด้านเลยนะคะเรามีความสุขเป็นอะเรารักตัวเองเป็นเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงงานของเราราบรื่นราบเรียบนะคะแล้วเราทำอะไรมันสำเร็จง่ายๆสบายๆอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบ มันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับเราอะค่ะตั้งแต่เรารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูดเรารู้สึกว่าเราสามารถ เสกสร้างทุกอย่างที่เราปรารถนาได้เลยนะคะครูน้ำผึ้งนะคะเป็นเด็กบ้านนอกเป็นลูกหลานชาวนาค่ะครูอยากจะทำงานอะไรก็ได้ค่ะที่มันได้เงินแล้วมันเป็นงานที่ให้เวลาให้อิสรภาพให้ชีวิตเราอะครูน้ำผึ้งก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะมีงานไหนแต่เราปรารถนาแบบนั้นนะคะแล้วนะคะเราก็ได้มาเจอกับคนที่เขาขายออนไลน์ค่ะได้มาเจอกับครูสิตาค่ะครูสิตาบอกว่าวันนี้ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยแต่ถ้าเราขยันถูกที่ไม่กี่ปีก็รวยได้นะคะเราถามตัวเองว่าเราทำงานประจำมาสิบปีเรามีอะไรบ้างนะคะเราก็ส่งเงินให้ที่บ้านค่ะไม่ได้เดือดร้อนนะคะแต่เรายังไม่ได้แบบชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นเหมือนกับที่เราควรจะได้เราเป็นคนที่ขยันมากเราเป็นคนตั้งใจทำงานมากแต่เรายังไม่ได้แบบได้ที่เราปรารถนากระทั่งได้มาเจอกับกฎจักรวาลกฎแรงดูดและนะคะลองบิดองศานะคะเปลี่ยนเครื่องมือใหม่จากทำงานประจำมาทำออนไลน์นะคะและใช้กฎจักรวาลกฎแรงดูดนะคะสร้างความคิดเปลี่ยนความเชื่อใหม่เชื่อว่าเราทำได้นะคะลองเปลี่ยนจากพนักงานประจำมาทำออนไลน์ดูนะคะและใส่ความเชื่อว่ามีคนสำเร็จกับงานออนไลน์ฉันก็สามารถสำเร็จกับงานออนไลน์ได้นะคะ แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะคุณน้ำผึ้งนะคะสามารถสร้างรายได้มากกว่าเงินเดือนตัดสินใจลาออกจากงานเลยค่ะรู้สึกว่าออนไลน์มันให้สิ่งที่เราอยากจะได้ออนไลน์มันให้เงินออนไลน์มันให้เวลา ออนไลน์มันให้อิสรภาพและออนไลน์ให้สุขภาพที่แข็งแรงนะคะน้ำผึ้งจะเป็นคนที่ กินสินค้า ใช้สินค้า ดีใช้ดีกินชอบแล้วขายขายอะไรกินตัวนั้นกินอะไรขายตัวนั้นเพราะอะไรที่เรากินแล้วมันดีอะไรที่เราใช้แล้วมันดีเราจะขายตัวนั้นเพื่อที่ เราจะได้ส่งต่อให้กับคนอื่นด้วยนะคะนั่นคือปณิธานในการขายของน้ำผึ้งค่ะนะคะแล้วน้ำผึ้งก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราขายของออนไลน์เนี่ยเราได้กินผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วเราได้แบ่งปันไปให้กับคนอื่นได้กินด้วยเนี่ยยิ่งเราแบ่งปันเขามากเท่าไหร่เงินก็เข้ากระเป๋าเรามากเท่านั้นนั่นหมายความว่าสุขภาพเราก็แข็งแรงมากเท่านั้นมันได้มีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นมันได้มีเวลาดูแลทั้งภายนอกและภายในสุขภาพเราก็แข็งแรงขึ้นเพราะเราได้มีเวลาดูแลตัวเองและเราได้มีเวลาที่จะออกกำลังกายที่จะ หาสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะแล้วสิ่งที่มันเป็นความเชื่อด้านดีที่น้ำผึ้งยึดมาตลอดเลยการที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั้นเราต้องรักตัวเองเป็นนะคะถ้าวันนี้เราไม่รักตัวเองเราปล่อยให้ตัวเองโทรมปล่อยให้ตัวเองหน้าเหมือนหน้าเหมือนศพเราก็ทำงานอะไรไม่ได้ไม่มีใครอยากร่วมงานกับเราไม่มีใครอยากร่วมธุรกิจกับเรามันทำให้เรารู้สึกรักตัวเองมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะดูแลตัวเองเมื่อเราดูแลตัวเองมากค่ะเรามีความสวยขึ้นเรามีสุขภาพแข็งแรงขึ้นสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นค่ะมีแต่คนทักมาถามว่าเฮ้ยกินอะไรทำไมถึงสวยจังใช้ครีมอะไรทำไมถึงสวยจังเราก็แค่แนะนำผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ เขาก็ตัดสินใจ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์แบบที่เราใช้เอง เห็นไหมคะมันยิ่งเรารักตัวเองมากเท่าไหร่ความสำเร็จมันยิ่งวิ่งเข้าหาเรามากเท่านั้นค่ะข้อต่อมาค่ะที่มันทำให้น้ำผึ้งประสบความสำเร็จนะคะที่น้ำผึ้งเชื่อมาตลอดเลยนะคะก็คือการที่เราทำในสิ่งที่รักและศรัทธาในสิ่งที่ทำวันนี้น้ำผึ้งรักงานออนไลน์น้ำผึ้งศรัทธาในงานออนไลน์เพราะเรารู้สึกว่า เรามีชีวิตที่ดีขึ้นจากงานออนไลน์เรานะคะมีความสุขจากงานออนไลน์และถ้าใครได้ทำงานออนไลน์แบบเราเขาจะมีความสุขเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราเชื่อนะคะเราเชื่อแบบนี้แล้วเราก็ได้แบบนี้นะคะน้ำผึ้งสามารถส่งต่อความสำเร็จให้กับทีมงานทีมงานของคุณน้ำผึ้งค่ะมีทั้งคนที่ในประเทศไทยและคนที่ต่างประเทศนั่นหมายความว่าเราได้ส่งต่อชีวิตดีให้กับผู้คนส่งต่อความสำเร็จให้กับผู้คนมีความรักในงานที่ทำมากศรัทธาเหลือเกินไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะไม่มีอะไรขวางกั้นการส่งต่อ แล้วเรารู้สึกว่าถ้าใครได้มาทำงานออนไลน์กับเราเนี่ยเขาจะสามารถมีรายได้เข้ากระเป๋าเขาจะสามารถมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเพิ่มได้ถ้าวันนี้ใครเป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำแล้วเงินรายได้ไม่พอนะคะแล้วเปิดรับรายได้เพิ่มจากการทำออนไลน์นั่นหมายความว่าชีวิตเขาก็จะดีขึ้นนะคะเรามีความสุขที่เราได้ส่งต่ออาชีพแบบนี้ให้กับผู้คนมันเป็นอาชีพที่สุจริตและอาชีพที่ให้ชีวิตอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ทำให้น้ำผึ้งรู้สึกว่าน้ำผึ้งศรัทธาในการทำออนไลน์มากๆเลยนะคะข้อต่อมานะคะที่ทำให้เรานะคะประสบความสำเร็จก็คือการที่เราสร้างความสุขให้กับตัวเองเป็นจากเมื่อก่อนค่ะที่ไม่เคยดูตัวเองเลยนะคะมีแต่ทำงาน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 คิดว่าจะทำงานเอาเงินคิดว่าทำงานเอาเงินแต่พอตอนนี้ค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องสวยเราต้องสุขภาพแข็งแรงเราต้องดูแลตัวเองแล้วมันเกิดความสุขความสุขที่ตื่นขึ้นมาเห็นตัวเองสวยความสุขที่ตื่นขึ้นมาเห็นตัวเองมีลมหายใจความสุขที่ตื่นขึ้นมาแล้วสุขภาพร่างกายเรายังแข็งแรงเราไม่เจ็บเราไม่ปวดเราไม่เป็นโรคมันมีความสุขมากนะคะแล้วยิ่งเรามีความสุขค่ะเรามองเห็นอะไรมันมีความสุขไปหมดเลยเรามองแต่สิ่งดีๆเรามองแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จมันทำให้เรามองเห็นแต่ ความเป็นไปได้ในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายนะคะถ้าเราดูแต่คนสำเร็จเราฟังแต่คนสำเร็จเราเสพแต่คนสำเร็จเราจะรู้สึกว่าชีวิตเราจะประสบความสำเร็จแบบที่เราเป็นแบบที่เราเห็นมันจะเป็นอัตโนมัติของความคิดแต่ถ้าเรามองแต่คนที่เขาล้มเหลวดูแต่ข่าวของคนล้มเหลวดูแต่คนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จชีวิตเรามันเสพแต่เรื่องแบบนี้จิตใต้สำนึกเรามันจะบันทึกแต่เรื่องราวที่ไม่สำเร็จและล้มเหลวมันก็จะบอกกับเราว่าเธอไม่สามารถทำได้หรอกเธอจะล้มเหลวแบบที่เธอเห็นนั่นแหละนะคะน้ำผึ้งเลยปิดหูปิดตาไม่เสพเรื่องราวลบๆไม่เสพข่าวไม่ฟังไม่ดูละครน้ำเน่าไม่เสพเรื่องราวที่จะทำให้เรานะคะรู้สึกไม่มีพลังเสพแต่เรื่องราวที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นเป็นไปได้เฮ้ยมีคนสำเร็จได้เราสำเร็จได้มีคนทำออนไลน์แล้วรวยเรารวยได้มีคนเป็นอายุน้อยร้อยล้านเราเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้แล้วมันเกิดความสุขเกิดพลังในการที่เราจะลุกขึ้นมาทำเป้าหมายของเราให้ประสบความสำเร็จ นะคะต่อมาคือนะคะเรามีความสุขกับการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราทำมันมีความศรัทธามันก็ย้อนกลับไปข้อที่ผ่านมาค่ะว่าเราศรัทธาในสิ่งที่เราทำไหมถ้าเราศรัทธาในสิ่งที่เราทำเราทำมันไปด้วยความสุขอะค่ะเราจะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย นะคะเราจะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะข้อต่อมาของความสำเร็จที่น้ำผึ้งเชื่อว่าถ้าน้ำผึ้งหรือใครก็ตามทำตามนี้จะประสบความสำเร็จก็คือความซื่อสัตย์ ยึดถือมาตลอดว่าวันนี้เราเราเป็นแม่ค้าเราเป็นแม่ทีมถ้าเรามีความซื่อสัตย์กับลูกค้ามีความซื่อสัตย์กับตัวแทน ยังไงลูกค้าเขาก็จะกลับมาซื้อซ้ำยังไงลูกค้าเขาก็จะรักเราเขาก็จะ ศรัทธาเราเขาอยากได้สินค้าเขาจะนึกถึงเราความซื่อสัตย์มันเป็นกุญแจที่แพงมากๆค่ะในการที่จะพาเราประสบความสำเร็จถ้าวันนี้เรามัวแต่กอบโกยเอาผลประโยชน์กอบโกยเอาแต่ผลกำไรโดยไม่คิดไม่คำนึงถึงลูกค้าโดยไม่คิดไม่คำนึงถึงว่าตัวแทนเราจะได้อะไรไม่มีความซื่อสัตย์กับคนอื่นความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะแม้ว่าเราจะได้แต่เราจะได้แค่ช่วงแรกเท่านั้นเราจะไม่ได้ระยะยาวน้ำผึ้งก็เลยยึดถือสิ่งนี้มากๆเลยคือความซื่อสัตย์ ใครโอนเงินมาทุกคนต้องได้ของใครมาเป็นตัวแทนกับเราทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตใครที่เข้ามาหาเราทุกคนโคตรโชคดีนั่นคือสิ่งที่เราบอกกับเองค่ะความซื่อสัตย์เป็นกุญแจของความสำเร็จอีกหนึ่งข้อที่มหาเศรษฐีทุกคนเขาจะบอกเอาไว้ว่าความซื่อสัตย์นั้นทุกคนต้องมี และสิ่งสุดท้ายค่ะที่มหาเศรษฐีและบุคคลสำคัญระดับโลกยึดถือคือการให้ค่ะถ้าวันนี้เรารู้จักให้รู้จักแบ่งปันความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ มหาเศรษฐีทุกคนเขาจะมีการให้ก่อนนะคะเขาเขาเชื่อว่าการให้ก่อนเขาจะได้รับนะคะ วันนี้เราสามารถให้ได้ทุกอย่างค่ะ ให้ความสุขกับคน ให้รอยยิ้มกับคน ให้วิธีคิด ให้ความรู้ ให้สัมมาอาชีพ แม้เพียงเราให้สติปัญญา ให้คนเกิดดวงตาเห็นธรรม ให้คนให้คนเกิดความรู้ แบ่งปันความรู้ แบ่งปันเทคนิค ให้คนได้มีสัมมาอาชีพ นั่นก็คือการให้ และการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการให้สติปัญญาและสัมมาอาชีพ น้ำผึ้งจะเชื่อเสมอว่ายิ่งวันนี้ฉันให้เท่าไหร่ ฉันจะยิ่งได้รับมากเท่านั้น ยิ่งฉันให้เท่าไหร่ ฉันจะยิ่งได้รับ ออกมาให้ออกมาแบ่งปัน นี่คือความเชื่อด้านดีที่น้ำผึ้งยึดถือมาตลอด ถ้าวันนี้ทุกคนยึดถือแบบนี้ทุกคนจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จและสำเร็จในระยะเวลารวดเร็วไม่ว่าคุณปรารถนาอะไร คุณจะได้ทุก